ลองดูลูกพี่ ลูกพี่แกจะลองแล้วนะ โอ้ ลูกกี่เบลอเบล่าเด้อ อ้าว <laughs> ทำไมเป็นงั้นลูกพี่ 320นะพี่น้อง เอาลูกพี่เรา พี่แกจะลองดูนะ เอาลูกพี่เรา โอ้ตัวเดินทำไมมันใหญ่แค่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง ลูกพี่ใหญ่แกมาลองรถ เป็นว่าเท่าไหร่ก่อน
ค่ะ แต่มัน
นะ ก็มัน300,000 สามทวนนี่ว่า300,000ทวนนะพี่น้อง แต่ลูกพี่กำลังลองอยู่โอ้เอาหน่อยลูกพี่ <laughs> ไปเลยลูกพี่ แต่เสียงนิ่มอยู่เด้อ ฝาข้างคือเปิดทั้งหลังบล็อกกันไม่ได้ลูกพี่ โอ้รถด้วยลูกพี่
มันบ่ใส่นิ่งคือจั่งของคันนั้นเด้ สังเกตบ่
เลยลูกพี่กองดินเนี่ยตักกองดินมาเลยเนี่ยนั่นกองดินน่ะ เออกองดินเลย ตักลมคือบ่รู้เลยต้องตักกองดินบ้าง โอ้ มันจะหลุดไปลูกพี่ แต่กำลังลองตัวเดินอยู่นะ ลองเช็คตัวเดินก่อน แท่นเครื่องมันขาดเลยพี่น้องเลย ไม่สั่นเลยนะ เอาได้เลยพี่เลย นะให้ลูกพี่แกลองก่อน เป็นไงลูกพี่ ลูกพี่มาสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงลูกพี่
ทั้งนี้คือซาทั้งนี้คือเร็ว
<laughs> เป็นไงลูกพี่
อ๋อมันมีขาเป็นไส้เป็นหัวเนาะทั้งนี้แต่แห้งทั้งนี้แต่ไวตัว เจ้าแห้งอย่างไหน ย้ำยกอีเร็วแต่ว่าย้ำเอาลงอีซา เจ้าแห้งอย่างไหน ฮะ ตั้งเอา ถ้ากันเป็นตอนที่น้อยปั่นหลัง เนี่ยนี่จะมาส่งดีว่าต้องไปเบิ่งเอาผม
เบิ่งเอาดิ <laughs> เบิ่งเอาเลย
คล้ายๆมันก็สัมผัสเนี่ย ต่างเขาเอาได้ต้อง
ราคาอะไรกับป๋า30เตีย
ฮะ
30เตีย
เดี๋ยวเราไปซื้อวะ
30เตีย
โอ้ยไอ้ผู้หญิงคนรู้ยูทูบเบอร์มาไหนนะ เราสิลงขายไอ้พ่อกูเลยเนี่ย
30เตียเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก่อนราคา
37
37 37แพ็คคู่เตีย
คันแค่รอด 50
เดี๋ยวมาดูก่อนเด้อ มาดูก่อนเด้อ โอ้ มันไหวบ่50แพ็คคู่นะ
เครื่องเฮ็ดใหม่
น้ำมันยัง โอ้มันจะไปเก็บรั่วเก็บขึ้นอีกลายแต่นี่
หัวสายมันขาดตัวเนี่ย
เว้ย
สายไฟมันบ่เข้าที่น้อยตัวนึง
นี่น้ำบ่น้ำบ่
มันขาด
ก็เสียงเครื่องดังนิ่มอยู่ด้วยล่ะ
เตรียมเขาว่างใหม่เนาะ
แม่นปะ
เครื่องใหม่ๆเหมือนซื้อมาใส่ใหม่เนี่ย
โอ้เครื่องใหม่มาใส่เลย อ่ะดังดังน้ำพอเพิ่นบ่
แม่น พูดเปิดยังนี่นะมันบ่มีกับจริงอยู่หรอก
น้ำนี่เนี่ยน้ำเขาก็เติมเด้อ
ฮะ
น้ำเขาก็เติมให้น้ำมันอย่างหน่อย
น้ำมันไม่ได้ไป
มันไฮดรอลิกบ่ อันนี้คือเหล้าอยู่ลูกพี่ ว่ามันแตกเลย น้ำมันไฮดรอลิกด้วยพี่น้องไม่ใช่น้ำมันไฮดรอลิกด้วยนี่
อันนี้ให้ ออกเป็นเนี่ย
มันต้องให้มันร้อนๆดูก่อนเด้อ
ฮะ
มันต้องให้มันร้อนๆลงสักก่อนว่า เครื่องเขาก็สตาร์ทตัวยันบ่ โอ้ก็สตาร์ทพักสตาร์ทเขาก็มันหัวซ้ำนี่คือว่า ทำงานนี่ มันคนละรุ่นกับของยายลีเป็นบ่
ฮะ
คนละรุ่นกับของยายลีเป็นบ่
ยังก่อน
คนละรุ่นกับของยายลีเป็นบ่
ได้ไหน
ยายลีเห็นไหมยายลียายน่ะ
ตัวนั้นอี200 B ตัวนี้320
320ตัวแรกเลย
แมนนั่นเป็นตัวเวอร์ชัน2
อืม
ใส่หนีอยู่แต่ว่าขันส้มตำตัวนี้
เป็นตา ตัวนี้บ่
เราให้ดีขึ้นหัวอะไรเนี่ย
เพราะว่า ขนาดเขาก็สตาร์ทก็บ่จักหัวใส่แน่เนาะ
ฮะ
จักหัวออกใส่แน่เว้ย320 D2D 320ตัวแรกนะพี่น้อง สภาพปูมามยังสวยอยู่เลย แต่กุ้งกีนี่ไม่ต้องห่วงเลยเพลือบลาเลย รอยบาดแผลก็มีนิดหน่อย กีลูกเพลือ ภาพโดยรวม ภาพโดยรวม ตัวใหญ่นะ แต่ตัวเดิมแห้งดีปะ ฮะ ตัวเดิมแห้งบ่ดีปะตัวเดิม
ฮะ
ตัวเดิมแห้งปะ
แห้งไหมตัวเดิม เอาของผมมาแห้งคือกันกับเปลี่ยนลูกเรือไหมกับโซ่ไหม
แต่เดิมจะว่ามันเปลี่ยนของไปมันเร็วข้างหนึ่งซ่าข้างหนึ่งตัว
แม่น ที่ไปที่น้อยปั๊มว่าเขา
มันออกใส่ละ
บอกแล้ว พ่อขายก่อน ก็คือว่า400,000อยู่เลย470,000
มันก็บ่พอแล้วมันก็แพงเนาะ
ถึงเฉลี่ย
ก็คือว่า50กันเนาะ
ผู้อื่นหาเจ็บแล้วก็ผมเอา47ว่าจะหายสี่ก่อนสามเจ็ด
อันนั้นมันแล่นได้บ่นั่น
หมื่นเอาเลยฮะ
อันนั้นมันแล่นได้บ่นั่น
เรียนได้เครื่องไงแห้งโพดไปแล้ว
อยู่ดีติ
สภาพไม่เสีย เอาเป็นหัวแตงโมดิหัวซูโม่
แพ็คคู่เท่าไหร่ก่อน แพ็คคู่47เด้
ผมได้แล้วพูดเราหาเจ็บ
50ก็สิเพื่อต่อรองคือเก่าละต่อรอง50ต่อรองก็47คือเก่าเลย
นะตัวนั้นเทเลอร์ตัวนั้นเครื่องมันใหญ่เด่น
เครื่องเท่าไหร่เครื่อง24บ่
แม่นเครื่องสองพวง คุณว่างเชียงใหม่เบิดแม่อันนี้ก็ว่างเชียงใหม่
พาไปดูเครื่องข้างบนนะพี่น้องเลย
แสนหนึ่งเพิ่นว่างเขาเลิกไปใช้งานแล้ว2 ปีเนี่ย เขาเลิกเลยประเด็นเงินเขาเอาเซาไปเพราะว่า
โอ้โหคนดูแห้งๆอย่างนี้นะ แห้งทุกจุดก็รถเพิ่งสตาร์ทเนาะ ฟังที่ท่อเลยพี่น้องเลยฟังที่ท่อนะ แต่เครื่องเงียบกริบเลยเครื่องนิ่งเลย น้ำก็วนอยู่เลย แก้วแก้วเครื่องแก้ว
ฮะ
เครื่องแก้วอยู่
เรื่องเขียวยุ่งบางกูกีด้วย
<laughs> กูกีสมควรลูกไม่อยู่แล้วกูกี
แล้วมาตักได้600เนี่ย3 ตัก5เอง
ไงไหม เครื่องเดือดมันแต่ว่าเครื่องอัน
ว่าเครื่องใหม่
บอกเครื่องไม่แต่ว่าเครื่องมันเลยเห็นบ่
แมน เครื่องโตเวอร์ชันทู เครื่องตัวใหม่เขารุ่นของมัน
แต่ว่าอื่นก็แห้งๆดีเพิ่นอยู่ได้ล่ะ
บ่หัวไหลมองอยู่
บอกว่าเพิ่นโป๊ะสวิงแห้งอยู่แต่ว่าหัวทั้งไตนี่
แมน
เก็บใส่ให้เราดิกแล้วเบิดเลย
สายให้ดีกว่า
เนียน ดับใส่รถรุ่นนี้พอนะ มีดึงดับบ่
โอ้สายจีเดียอยู่ข้างปั๊มพุ่น เอาเฮ็ดไว้เป็นระบบใด
ดับแบบเดียวกันกับรถเจ้าละ
รถผมเขาเรียกไฟฟ้าเด้อ
ดับแบบเดียวกันไปมุดใต้ท้องดับคือกันแล้วของเจ้าน่ะอันเดีย
น้ำมันคือหัวหลายแต่ไอ้เบิ่งย่อยเต็มอยู่ เขาเลยว่าเปลี่ยนสายใหม่
แต่สู้ใหม่ๆอยู่เด้อ สู้สปอกสู้นี่สู้สวยอยู่สปอกเก็ตก็ยังหนาอยู่ใบก็ยังหนาอยู่
ไปเบิ่งดูหุ่นย่อยเต็มอยู่สายจะว่าสินใดสินใด
ใบแท็กหนาๆเด้อ แต่ผมไม่รู้หรอกเรื่องปั๊มแต่ว่าดูใบแท็กดูเลยแต่มันน้ำมันมันย้อยหยดอยู่ลายอยู่เด้อ แกบอกขาย50แพ็คคู่เด้อนั่นคันหนึ่งเดี๋ยวพาไปรีวิวคันนู้น ก็อยู่ดี อันนี้ให้ลูกพี่แกคุยก่อน มันเป็น320นะพี่น้องไม่ใช่ E 200B นะ มันเป็น320 Cat 320ตัวแรก บูมอาร์มไม่มีราวไม่มีอะไรเด้อ ไม่มีราวไม่มีรอยแต่บุ้งกี นี่มีฉีกหน่อย พี่น้องนะ มีฉีกนิดหน่อยไม่นิดหน่อยรอย มันแกไปเล่นหินมามึงดู ใหญ่ๆนะ อ๋อมาปิดอันนี้มันแม่สวิกแม่ลูกพี่มันห้องอ้อแบตที่เบิดได้นี่ แบตที่เบิดได้ห้องอ้อยๆนี่
มันต้องผิดบล็อกแบกตัว
มันคือห้องอ้อยๆอยู่ มันขั้นใดห้อง
เดี๋ยวเขาจะย่างอยู่
แล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์
เพิ่นว่าอยากให้คนลองเบิ่งขันรถมันบิดตัวได้บ่ต้องคนหรอกมันแห้งอยู่แล้ว
เดี๋ยวพาไปดูเจ้า ดูดี สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ